สวัสดีค่ะ สำลีนะคะจาก Espresso is Love ค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำเมนูชาชากันบ้างค่ะ หลังจากที่เราได้ทำเมนูกาแฟกันไปหลายคลิปกันแล้วนะคะ วันนี้สำลีจะพามาทำชา Guiltless Pleasure Milk Foam กันค่ะเพื่อนๆ โดยที่เป็น home cafe เหมือนเดิมนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีชา Guiltless Pleasure ค่ะ ซึ่งชาตัวนี้เนี่ยนะคะ เขาจะให้ taste เป็น milk อูหลงค่ะ cacao nib นะคะ แล้วก็เป็น stevia หรือว่าหญ้าหวานนั่นเองค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ Guiltless Pleasure Milk Foam เมนูวันนี้ค่ะ แล้วก็กระบวนการนะคะที่สำลีจะใช้สกัดชาตัวนี้ก็จะเป็นการแช่ชาค่ะเพื่อนๆ สำลีจะใช้ตัว Guiltless Pleasure สิบ กรัมนะคะ กับน้ำร้อน สามร้อย มิลลิลิตร ค่ะ น้ำร้อนร้อน เก้าสิบสาม องศา สามร้อย มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็แช่ไว้นาน สี่ นาทีค่ะ เมื่อสำลีแช่ชาได้นาน สี่ นาทีแล้วเนี่ยนะคะ สำลีก็จะเอาชาเนี่ยมากรองผ่านกระดาษ drip ค่ะ เราไม่ได้อยากให้มันมีความเป็น body ของชา ก็เลยเอามากรองจาก เอามากรองในกระดาษ drip ค่ะเพื่อนๆ หรือถ้าคนไหนเนี่ยที่ชอบความมีอะไรอะไรในลิ้นค้างลิ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องเอามากรองแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็แช่ชาใน French press แล้วก็ใช้เลยก็ได้ แต่ว่าสำลีไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็เลยกรองนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เราก็จะกรองชาในกระดาษดริปค่ะ ตัวชาตัวนี้นะคะ เขาจะเป็น เขาจะใช้เป็น cacao nib ที่เป็นออร์แกนิกค่ะ ซึ่งมันถือว่าเป็น superfruit นะคะ แล้วก็มีโพแทสเซียม แมกนีเซียม สารต้านอนุมูลอิสระอย่างดีเลยค่ะ มันจะมีรสชาติขมๆหน่อยนะคะ สำลีก็เลย top ด้วย milk foam นั่นเองค่ะ นี่นะคะ เราก็จะกรองแบบนี้เลยค่ะ เมื่อสำลีเตรียมชาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ สำลีก็จะทำให้มัน cool down ด้วยการที่วางทิ้งไว้แล้วก็แช่ในตู้เย็นค่ะ ก็จะไม่ได้ใช้เป็นชาร้อนๆมาทำเมนูนี้นะ จะเป็นชาที่แช่เย็นแล้วค่ะ จากนั้นเนี่ยนะคะ สำลีก็จะเตรียม milk foam ค่ะ ตัวนี้จะใช้เป็นตัววิปครีมแบบน้ำนะคะ ผสมกับ simple syrup สองถึงสาม กรัมค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งนะคะ ห้า กรัมค่ะ ที่สำลีใช้น้ำผึ้งนะคะ เพราะว่าตัว taste ของชาเมื่อตะกี้อ่ะมันเป็น milk อูหลงใช่ไหม แล้ว milk กลิ่นของ milk เนี่ยมันก็จะเข้ากับน้ำผึ้ง ก็เลยเลือกใช้ base อีกตัวหนึ่งที่ผสมเข้าไปกับวิปวิปโฟมอะค่ะ เป็นน้ำผึ้งนั่นเองนะคะ เมื่อเราเอ่อ เมื่อเราเตรียมส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะตีให้มัน หนืดๆค่ะ ไม่ต้องตั้งยอดมากนะคะ เพราะว่าเราจะใช้กับเครื่องดื่มนะคะ นี่สำลีก็จะเทชา Guiltless Pleasure ที่ทำการ cool down เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปในแก้วที่ เราอยากจะดื่มนั่นเองค่ะ แล้วก็เราจะใส่ตัวโฟมที่เราตีเมื่อกี้นะคะ วิปโฟม วิปโฟม <laughs> ค่ะ เราก็จะใส่วิปโฟมที่เราตีเมื่อกี้ลงไปข้างบนชานะคะ นี่เลย ใส่แบบนี้เลยค่ะ เมนูนี้เนี่ยนะคะ มันจะให้ความรู้สึกแบบว่าหนักแน่นของตัววิปโฟม แล้วก็ละมุนละมุนดื่มคล่องของตัวชานะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ ฝากกด subscribe ให้ช่องสำลีด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดแชร์ต่อไปให้เพื่อนๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ